แดงขากลับบ้านคอยไปเอากลับคนละลูก
เออ เออ
ลำลูกใหญ่วิ่งเลยเรา
อ่ะลูกใหญ่วิ่งเลยเนาะ
เฮ้ยจะจอยมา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 เอาจะจอยมาจะวิ่งมา
ปะทีโท ผู้ใดมาลักบักแตงโมกูวะ มันไปซ้ายมันไปซ้าย ปาดมันกำลังสุกกำลังแรง บังอาจลวงมองงูเห่าวะ ปฏิโทปฏิทังตังทัง เฮ้ย จองห้องจะจองห้องโพด เอ๊ะคือกาคักแท้คือกาคักแท้
เอ
แตงมุนอุ้ยเลยเว้ยทำไงล่ะ
อแตงข่อยมุนไอ้ปุ้ยเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยตายแล้วกูแตงข่อย
โอ้ย
อื้อหือมุนเลย
มุนอุ้ยปุ้ยเลยโอ้ยกูสิได้เด้
จะได้แท้
เออ เออ
อือหือ หวานตั้งห่าง อือหือ ทำได้ไงน่ะลูกเราแตกหมด
เอาจะทำไงล่ะเอาเมียบ่ได้ดอก